ผมเอง g-vonnoob xd นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น fanmade ของ map Slap Battle กันที่ชื่อว่า Border Combat หรือเปล่าวะ ผมก็จะมาเล่น map เป็น map ที่เหมือนกับ Fist Fight นั่นแหละ ที่ผมเคยเล่นมันเมื่อก่อนแต่ลืมอัด โอ้ คือตอนแรกมันก็เป็นถุงมือเหมือน Slap Battle นั่นแหละ แต่แค่ว่าการลิขสิทธิ์ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้ไข่ สาธุ สาธุเลยมึง ตาวาลูโด นี่คือ stand นะหรือ stand นะหรือ มูดา มูดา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  โอ้ไอ้เอ้ยออกไป ตาวาลูโด โอ้ไม่ เอ้ย ตาไปกินน้ำ เสียงแม่งดังชิบหายเลย โอ้คัดคดี เอ้ มูดา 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 โกกาโกลา อิชิโกยา มูดา มูดา โอ้ยเชี่ยแรง กูเกือบตาย โอ้ยขี้เกือบล่วงมึง เด้ ไม่ใช่ว่าพวกมึงจะตบกันเอง เปิดมากูตายเลยตอนนั้น แม่งโคตรชินเลย แตก damage ของ The World ตอนหยุดเวลาจะเป็นสามสิบทันที แม่ง แตก ไอ้บอลแตก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่เราสามารถซื้อแบบ เวลาตบก็จะได้มากขึ้น ตบกูติด damage ด้วยมึง เดี๋ยวเจอ skill ดูดเลือดกูเป็น passive ดูดเลือดแม่งเลย แต่ถ้าเข้าได้แค่สามเลือดเข้าแค่สามตอนนัด มันไม่มีกำหนด speed เลยอะนะ ไม่มีบอกเลยว่า speed เท่าไหร่ ใครแม่งตบกูแบบ knockback ไปไกลเชียวมึง ทำไมทีกูโดนตบแม่ง ปิว นอกโลกเลย อะอีกแล้ว ตบกูทีกูปิวเลย เออโดนแม่งไม่ดีขึ้นเลย ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยมึงเอ้ยเอ้ย ฮิฮิฮาพี่ ถ้าค่าถ้าถุงมือ แคชอะไรยอนตบตบใครตายได้ก็จะได้สแลมมาสี่ฟรีๆกูเกลียดมึงโจทาโร่ Shit no สวาลูโด ซาวาลูโด แตกไปดิมึง ใครแม่งใช้สตาร์แพทินัมวะ โดนกูโดนกู เอ้ยแม่ง โอ้โห แม่งเล็งกูคนเดียวเลย กลับมาแล้ว โอ้เบคอน อืม อืม เอาเฮีย double kill อีหยังวะ กูกำลังเช็คอยู่ มึงแบบมึงตบกูตอนเช็คดิ มึงมานี่เลย ไม่กูตบดีๆเลยนะมึง เยอะ The World มันดีอยู่นะ เพราะ damage มันต้องสามสิบเวลาอยู่เวลา แต่เวลาปกติมันก็จะ damage แค่ประมาณสี่ถึงหกเอ้ยหกนี่ดู เสียงอะไรวะ <gasps> Among Us เฮ้ยเชี่ยจุกูปิว สรุป skill ไม่ทำอะไรเชี่ยมันทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย มึงมาดิ restart เหรอ ใครไม่ใช้ The World วะ เมกาโลวาเนีย แบบรีมิกด้วยนะมึง โดนเบคอนตบดีๆ กูคือพระเจ้าของเบคอน กูได้เสียงเวนิโพสเตอร์อิซัสนะ อู้เวท เมกาโลวาเนียรีมิกเยี่ยมเลย มึงโดนกูตบหน่อยมึงไงล่ะมึง วิธีการได้ spectator มันก็คือต้องนั่งบนเก้าอี้ห้านาที ว้าถึงเวลาทดสอบถุงใหม่ มาอ่านคำอธิบายเกี่ยวกับถุงมือใหม่กัน ผีแม่งก็ ถุงมือ เออเลอร์ ความสามารถ โอเคประมาณนี้แหละ กูไม่แปลให้หรอก อ้าวทำไมกูยังใช้เบคอนอยู่เนี่ย มึงมาอาจตบกูได้ The World ขี้เกียจขึ้นลิฟต์เลยขี้เกียจขึ้นลิฟต์ ขี้เกียจขึ้นลิฟต์ชิบหาย มาแล้วเออเลิกแต่ชิบหายมึง ชาโดเหรอชาโด ชาโดเหรอมึงชาโดเหรอ ชาโดเหรอ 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 เอ๊ะค่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ กูเกลียดมึงคิวติก มานี่เลย มานี่ ฮิฮิฮาเหรอฮิฮิฮา เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมัน <gasps> เดี๋ยว มึงคุณนะเจ็ดสิบห้าคิวใช่ไหมนั่นน่ะ กูรู้เลยดูออกก็รู้เลยมึง skill กูมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวโดน knockback เลยพวกมึง แหลกชิปเอ้ย มึงกูเห็นนะเจ็ดสิบห้าคิว นั่นมัน impostor นี่ กูเจอ impostor เฉยเลย เชี่ย อืมคิดจะตบกูเหรอ มาเด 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 กูได้ยินเสียงอ่ะ อย่าคิดกูไม่รู้ กูเคยเล่น Slap Battle ตัวจริงมาก่อน คิดกูโง่ <laughs> Imposter Imposter อืมนี่โอ้ยชิดเจ็บอือหือ knockback ไกลชิบหาย กูมาเจอกับใครเนี่ยบลูเหรอชื่อเพื่อนกูนี่หว่า ปากมึงปาก ปาก เชี่ยไม่แตกรอดได้ไงวะ อืม ไม่ปิวโอ้โห ไม่ปิวได้ไงมึง แหลกด้วยนอกจากนั้น กูเห็นนะกูเห็นกูเห็นด้านหลังมึง ขอบคุณที่น็อกแบ็กกูมา <gasps> ข่าวดิ เอ็ม พี ซี จุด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  โอ้โหกูโดนทั้งสึนามิทั้งอะไรเนี่ย จุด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 อ่ะ no กูยังไม่อยากตาย ซ้ำสมอง number มือเออร์เลอร์ดีโคตรเลยมึง ใกล้จะได้ star platinum แล้ว ติงติง ติง โอ้เอ้ we go again เชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบจะฆ่ามันได้ kill streak มึงตาย มึงตา อู้ อา มาดิ มาดิมึงมาดิ โอ้โห กูเห็นแล้วไปตบตบตบแม่งให้ตายหาเลยข้างมึง โอ้โห กูโดดแบบอือ ปิว ชาโดหน้าคุณนะมึง ชาโดเหรอชาโดเหรอ ชาโดเหรอ ชาโดชีดหน้ากูอืม โดนกูตบตายแน่มึง No มันรอดมันได้เอ้ย กูจะฆ่ามึงให้ตาย โอ้โหมานะมึง กูโมโหแล้วมึงมาแน่ มานี่เลยนะ กูโมโหแล้วนะ อืม เอ้ย แม่ง ไป The World Don't Nerf เยี่ยมเลยมึง ไป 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 ปิดคลิปมั้ง